ก่อนจะเดินเที่ยวกัน เรามาทำความรู้จักกับเกาะเกร็ดกันสักนิดนะคะ เกาะเกร็ดนับว่าเป็นอีกหนึ่งแห่งที่มีวัดวาอารามมากมาย ไว้ให้นักท่องเที่ยวมากราบไหว้บูชาค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่เป็นจุดเด่นของที่นี่ก็คือ การล่องเรือไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา ชมทัศนียภาพวิถีชีวิตของชาวบ้านริมน้ำสองฝั่งคลอง ลมเย็นๆพัดผ่านกายช่างสบายจริงๆเลยล่ะค่ะ และที่พลาดไม่ได้ก็คือ ร้านขนมหวานต่างๆ ร้านขายของที่ระลึกน่ารักน่ารักที่เรียงรายอยู่ระหว่างทางเดินภายในตลาด หรือจะลองมารับประทานข้าวแช่ที่นี่ก็ขึ้นชื่อนะคะ นอกจากนี้สินค้าที่ขึ้นชื่ออีกอย่างของเกาะเกร็ดนั่นก็คือ เครื่องปั้นดินเผายังไงล่ะคะ โอ้โห นี่แค่เรียกน้ำย่อยเองนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจมาที่นี่ก็มาทางถนนแจ้งวัฒนะ วิ่งตรงไปทาง5แยกปากเกร็ดและเลี้ยวซ้ายค่ะ ตรงไปอีกนิดหน่อยก็จะถึงท่าเรือพอดีเลยล่ะค่ะ เมื่อมาถึงแล้วก็จะมีเรือข้ามฟากไว้รอบริการ มีเรือหลายประเภทนะคะ เลือกได้ตามสะดวกเลยค่ะ
อันดับแรกที่เราจะพาไปนะคะเกาะเกร็ดก็คือทำผ้าบาติกนั่นเอง
รู้เลย ผ้าบาติกโอ้
ใช่ และหลังจากนั้นนะคะเราก็จะพาไปสานตะกร้าแบบพลาสติก
สอนตะกร้า
เยอะเคยทำเยอะเคยทำหรือเปล่า
พลาสติก โอ้
เขาใจกันอยู่สองคนบอกเพื่อนๆว่าเราจะไปทำอะไรกัน
โอ้ 等一下我们去make 巴ติก的你知道吗？这个一样的衣服啊，对对，涂鸦啊，涂鸦
ตัวยาเป็นผ้า
ยาเวลายามันเป็นเม็ดเอามัน
ไม่ เราเตะลงน้ำเลย ไม่ใช่
然后我们去这个有一个包要 make 这个
Like this
编织这个包啊，编织编ก็คือเหมือนกับการ
ล่ามเขาแบบว่า โอ้โห accent เขาดีมากเลยนะโอ้ยพอเลี้ยว ถึงแล้วนะคะที่แรกที่เราจะมาทำกิจกรรมกันกับวง
ค่ะ
iMe นะคะก็คือทำผ้าบาติกกันนั่นเอง
ค่ะ ผ้าบาติ
งั้น
ก
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลุยกันเลยดีกว่าค่ะ ไปขึ้นไปเลย
บาโจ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 
I must have died and gone to heaven, 'cause it was 11:15 on a Saturday in 1999.
และนี่นะคะเราก็ถึงแล้วกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะผ้าบาติก
ใช่ค่ะ ผ้าบาติกนะคะ
พามาช้อปปิ้งที่นี่ด้วยแล้วก็พามาทำด้วย
ทำด้วยเหรอ
ใช่ทำผ้าบาติกด้วย
อุ้ย เข้าไปดูกันเลยดีกว่าพี่
Let's go นี่ นี่
โอ้
ผ้าบาติกที่นี่นะคะลายสวยงามมากมาย จะพาวง iMe นะคะมาทำแล้วก็วาดแบบจริง ๆ จังๆเลยที่
เฮ้ยมีพวกเราทำได้ไหมพี่
ได้ทำได้
ใช้
บอกเพื่อนๆด้วยว่าเราจะพามาทำ
เรา
อยากจะทำทุกคนเลยนะคะ ได้เลยเราจัดไป
我也想
แต่วง
พี่ออฟสุพนัทมาด้วยเหรอคะ
มาทุกคนมาทุกคน
这个 AF 这个 AF
Yeah
对对，他也是 AF。
แล้ววันนี้นะคะเรามากับวงไอมี่ทั้งทีโอ้โหรู้สึกปลื้มแล้วก็ดีใจมากๆเลยได้แบบว่าโอ้โหมากับศิลปินโกอินเตอร์ขนาดนี้ นี่เป็นครั้งแรกจะบอกให้ จะให้ช้อปปิ้งจะซื้อของให้
โอ้
คือแขกรับเชิญคนไหนมาเนี่ยเปรี้ยวไม่เคยซื้อของให้เลย
จริงปะเนี่ยพี่
เนี่ยกลุ่มแรกจะบอกให้
我们一起抱他。
โอ้
因为他
วอร์มาย something to you
你想
要钱เย้โอเคเปรี้ยวบอกว่าเปรี้ยวกำลังจะซื้อของให้กับทุกๆคนพูดภาษาจีนได้ด้วยอ่ะพี่คะสวัสดีค่ะ นี่นิกกี้นะคะเขาอยากได้นี่เลย ปอกหมอนเอ้ยไม่ใช่ปอกหมอนสิ ปอกใบดิจูนะน่ารักดีนะคะ เท่าไหร่อะคะ89 บาทเท่านั้นเอง80ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
เปรี้ยวเที่ยวตลาดทั้งทีต้อง89นี้ช่วย
Go wrong, oh, you always seem to blame me.
เป็นหมวกที่เหมาะสมมากเลยนะคะ แล้วก็ create มาก ๆ เลยในการรูปแบบของการทำหมวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายไม้ต่างๆนะคะ ลายดอกไม้ที่อยู่เบื้องหน้านะคะ และที่สำคัญนะคะ หมวกนี้สามารถพับเก็บได้ด้วยนี่ น่าสนใจมากเลยเป็นไอเดียที่ดีมาก และยังเป็นพัดได้ด้วยเห็นไหมคะจะน่าจะค่ะ ขอซื้อหมวกดีกว่าค่ะ จะได้ไปใช้กันแดดได้กันแดดได้นะคะตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อตื้อ
Night the best night. It's time for a second chance. Turn the beat up on repeat, and we could start to dance.
ตอนนี้ทุกคนลองเสื้อหมดเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะบอกว่าเสื้อนี้มันราคาแพงเกินงบจริงๆอะนะคะลองกันทำไม ลองไปก็ไม่ซื้อง่ายอยู่ดี แล้วซาร่าคนไทยนะก็ไม่บอกเพื่อนด้วยนะว่าซื้อไม่ได้
สวยป่ะพี่อยากได้อ่ะ
เฮ้ยซาร่า
มันเข้าอ่ะ
ซาร่า คือตอนเนี้ยมัน เห็นพวกคุณใส่แล้วมันก็สวยนะแต่ว่าแบบงบเราไม่มีจริงๆอ่ะช่วยบอกเพื่อนเป็นภาษาจีนแบบชัดๆหน่อยได้ไหมว่า
ค่ะ พี่
มันไม่ได้จริงๆเฮ้ยซาร่าอย่าพูดเลยดีกว่า เอาเป็นว่าไม่ได้เสื้อเอาเป็นผ้าเช็ดหน้าดีกว่าไหมผ้าเช็ดหน้าโอเคนะเนี่ยเดี๋ยวเราแบบทั้งวันเราต้องพาเราไปช้อปปิ้งเฮ้ยเปรี้ยวเขาเข้าใจ
ไม่ ล่าเข้าใจ ไม่ละแต่ดูเขาดิจะบอกยังไงดูเขาภูมิใจนะดูเขาแบบเพลินเพลิดเพลินมากอ่ะ
เฮ้ย มันเพลินก็จริงแต่เราไม่เพลินด้วยนะเงินเราไม่เพลินเอาเป็นว่าเอาเป็นผ้าแทนดีกว่า
เฮ้ยพี่ขอรายการดิรายการรวยนี่
เราไม่รวย
มีหลาย ตากล้องหลายคน
โอ้เยอะจริงๆแต่ว่าเขาก็ต้องแบบแบ่งเงินที่จะมาซื้อให้พวกเราเป็นค่าตัวเขา
ไม่นานๆทีมาจากเมืองจีนเลย
เฮ้ยขอร้องละขอร้อง <laughs> จริง
啊，你们พี่เปียว想跟你们说啊，พี่เปียว want to say something พี่เปียว
ชัวร์ 我 cannot to buy for you this one
哇
no
อะไรวะ
but is this one for you
โอเคโอเค
อ๋อ
可以吗
โอเคโอเค
โอเค โอเค
เราหน้าโอเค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 โอ้เอาละค่ะวันนี้วง iMe นะคะเข้ามาตั้ง5คนนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาและตัดปัญหาเลยค่ะเปรี้ยวจัดไปให้ละเรียบร้อยไม่ต้องเลือกนิกกี้เย้ นิกกี้ไป แล้วก็มีข้าง นี่ for you
这个你的，这个你的。ขอบคุณค่ะ
อันนี้ bag small bag อันนี้ของใคร
ซาร่า
ซาร่าเดี๋ยวเอานี้มา
ขอบคุณค่ะ
and โมซิก้า ไปไหนละ
โมซิก้า
โมซิก้า โมซิก้า
我们 choose 一样。โมซิก้า这里来来
นี่ this is for you ผ้าเช็ดหน้า
Because you are OK 因为好多 face，好吧。
<laughs> อ้าวว้าวโอเค น่ารักมากเลยเคยอ้ายมา
好可爱。
ถามเขาว่าอยากทำหรือเปล่า
你们อยาก make 吗？
ใช่ใช่ใช่ yes
想
อยากทำตอนนี้เขาก็อยากทำเอาเป็นว่ามันมีการทำสาร
อยาก
กับ
ตะกร้า
กระเป๋าพลาสติก
ในกระเป๋าผ้า
กระเป๋าพลาสติกแล้วก็ทำผ้าบาติกถ้างั้นเราไปทำตรงนู้นดีไหมคะ
อ๋อ โอ้ดีมากเลยครับพี่
ไปวง iMe let's go เย้ ถึงแล้วที่สานตะกร้าแล้วก็ทำผ้าบาติกนะคะใครอยากจะทำอะไรลุยกันเลย เปรี้ยวคิดว่าเปรี้ยวจะทำได้สวยไหมคะ <laughs> ไม่แน่ใจอะ <laughs> ต้องลองดูแต่ตอนนี้ให้โมซิก้าเขาลองทำก่อนนะคะกับนิกกี้
โอเค try
ดูเขามุ่งมั่นกันมากเลยนะคะทั้งสองคนสุดยอด เพื่อนๆคะ ตอนนี้หนูเห็นท่าทางแล้วว่ามันคงจะไม่เสร็จแน่นอน เอาเป็นว่า เราซื้อแบบสำเร็จเลยดีกว่า ดูสิคะ แต่ว่าทั้งนิกกี้และโมซิก้าเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำมากหูต้อง สุดยอดเห็นป้างน่ารักมากเลย ยังทำอยู่เนี่ย ทางนู้นก็ยังมุ่งมั่นทำอยู่นะคะ สรุปอันนี้ละค่ะ ดีสุดสำเร็จรูปโอ้โห ถามป้าระดาหน่อยค่ะ นี่ตะกร้าใบเท่าไหร่คะเนี่ย 20 บาทเองค่ะ 20 บาทค่ะท่านผู้ชม ดูสิคะกว่าโอ้โหความยากเย็นกว่าจะได้มาเป็นอย่างนี้ สุดยอดมากเลยนะคะ ถ้างั้นหนูขอเอา5ค่ะป้า ไม่ต้องแบบว่าต่ออะไรทั้งนั้นละ สุดยอดฝีมือนะคะ ถ้าใครอยากจะแบบมาลองทำหรือว่ามาซื้อนะคะ ก็นี่เลยค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ เกาะเกร็ดนี่
There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart.
เดี๋ยวเราไปดูอีก3สาวตรงนี้ดีกว่าค่ะ ทำผ้าบาติก เป็นไงกันบ้างเนี่ยสามสาว
สวยงามมากที่สุดในโลก
เสร็จแล้วยั
เสร็จแล
ง้
ว
Finish, I finish.
โอ้ยทำไมทุกคนทำสวยขนาดนี้
Number one, finish.
ดูดิ
ดูดีปะ
โห สวยจริงๆ
สวยจริ
เพียวเลี่ยงเพียวเลี่ยงเหินเพียวเลี่ยงโอ้โหเขามีฝีมือเนี่ย
ง
นี่
ทำเองกับมือจริงปะเนี่ย
เองกับมือจริงๆจริงๆ
จริงหรือเปล่า น้ำมิคัง show please
Beautiful.
โอ้โห น่ารักอ่ะนึกว่าแบบว่า พี่ป้าระดานะคะเขามาทำเองโหทำยากไหมอ่ะซาร่า
ไม่ยากเลยพี่แค่แบบว่าลงน้ำก่อนแล้วก็ลงสีได้แล้ว
อ๋อ ดีดีดีนะ
ง่ายง่ายง่ายดูดีดูดีด้วย
รู้งี้นะคะเรามาทำผ้าบาติกดีกว่าประสานตรงตะกร้ายากมาก
จริงบ้า
เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราไปช้อปปิ้งกันต่อดีกว่า
โอเค
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
โอเค
ป้า let's go
bye bye ก็ช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งป่ะ เขาบอกเลยค่ะว่าไปช้อปปิ้งที่ไหนกับพี่เปรี้ยวนะคะ ที่นั่นมีขาดทุนค่ะ
บ๊ายบาย
เปิดตู้เปิดตู้ เปิดบันนี้